เอาละครับบอกเลยว่าอัปเดตรอบนี้น่าสนใจมากนะครับอ่าไม่รู้ว่ารอบนี้จะโดนหักหลังกันหรือเปล่า แต่เขาบอกว่า Dungeon Party จะเพิ่มของรางวัลให้นะครับ ซึ่งในเกาหลีที่แตกต่างจาก Global มีแค่กล่องนี้กล่องเดียวนะครับ ซึ่งเป็นกล่องของไอเทมที่เอาไปใช้ในการนะครับ หลอมรวมเป็น artifact ใหม่นะครับอ่ะเนาะซึ่งภาพประกอบจากอันนี้เลยเนาะนะครับ อันนี้คือประเด็น ที่น่าสนใจนะฮะนี่เอามาใช้แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันในรายละเอียดเต็มๆนะ ก็ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม และสามารถส่ง seed เป็นกำลังใจในการทำคลิปทำข้อมูลและเล่นเกมนี้ไปด้วยกันยาวๆได้นะครับ โอเค ไปครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto เอ เอฟ เค ไว้ วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอ นั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึง ไม่ต้องพกพานะครับ ไม่ต้องชาร์จแบต แล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อม ก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท เอ เอฟ เค ไว้ก็สามารถเล่นได้ และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่ สองร้อยกว่าบาทต่อเดือนนะครับ รวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับ จัดเลย สวัสดีครับพบผม RLeng GiMiNG นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดต patch note นะครับของกิจกรรมแล้วก็เนื้อหาไอเทมที่เข้ามาเพิ่มในสัปดาห์นี้นะครับอ่าก็อัปเดตกิจกรรมทั้งเซิร์ฟปัจจุบันแล้วก็เซิร์ฟ เซิร์ฟเดิมเนาะแล้วก็เซิร์ฟ Bootcamp เลยนะครับโอเค ก่อนที่ไปดู patch note นะครับต้องบอกเกริ่นนิดนึงก่อนว่าว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่น่าจับตามองเพราะว่านะครับ Dungeon Party มีการปรับเอาของเข้ามาเพิ่มนะแล้วก็ Artifact ใหม่นะครับ มาด้วยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าใหม่ของเขาคืออะไร ก็เดี๋ยวมีข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ให้ดูด้วย โอเค งั้นไปดูเริ่มจาก patch note ก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็อันแรกเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ แล้วก็เนื้อหาที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตัวพลังเวทใหม่นะครับ อ่า ที่ถ้าเทียบกับเกาหลีแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ อืม หน้าเกล็ดหิมะเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นสีฟ้าสามอันนะครับ stat เบื้องต้นนะครับ ผมดูค่าแม่นนะครับป้องกันให้แล้วกันนะครับ ก็อันนี้นะครับจะได้แม่นแม่นสามนะครับ แล้วก็ได้ค่าพลังศรัทธานะครับ สายโจมตีนะครับ ใกล้ไกล เวทนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็ได้แม่นนี้อีกสามนะครับ ถ้ารวมแม่นอย่างเดียวก็เป็นหกเนาะ แล้วก็อันนี้นะครับได้ป้องกันเพิ่มอีกสี่นะครับ อ่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็เป็นตัวในส่วนของค่าแม่นนะครับ เพิ่มตรงนี้อีกสี่แต้มนะครับผม อ่า นะ ก็อันนี้คือพลังเวท ถามว่าใช้ craft ยังไงทำยังไงนะครับ ก็ นี่เลยนะครับใช้เม็ด เม็ดเม็ดเขียวเนี่ยสามเม็ดนะครับครับเม็ดฟ้าได้หนึ่งเม็ดนะครับโดยใช้โมริออนด้วยหนึ่งเม็ดนะนะฮะอันนี้ก็ใช้โมริออนอีกอีกแล้วเนาะนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเมื่อกี้พลังเวทไปแล้วนะครับ ก็เป็นในเรื่องของเพิ่มสิ่งประดิษฐ์นะครับซึ่งถ้าเป็นภาษาอังกฤษแต่ดั้งเดิมแล้วนะครับ อ้าว เออ โอเคนะครับนี่นะครับก็เพิ่ม artifact นะครับเข้ามาเนาะ artifact ใหม่นะครับใช้คำเดียวสัปดาห์ที่แล้วเลยซึ่ง <laughs> มันเป็นเป็น artifact อันเก่าแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแบบ artifact ตัวช่วยเนาะ <laughs> ก็ ไม่แน่ใจว่ายังไงนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของ Dungeon Party Reward นะครับหรือเพิ่มของรางวัลใน Dungeon Party นะฮะก็ถ้าเพิ่มของรางวัลเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับเกาหลีแล้วนะครับ ก็มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับเดี๋ยวดู อืม นะฮะอ่ะมีอะไรไม่เหมือนกันครับนะฮะอ่ะจับ นะฮะมีอะไรไม่เหมือนกันมีกล่องนี้ฮะไม่เหมือนกัน นะครับนั่นก็คือตัวเศษเหล็กผมขอเรียกเป็นเศษเหล็กแล้วกันนะครับเพราะว่ามันสามารถเอาไปคราฟเป็นแท่งเหล็กได้นะครับอ่าไปคราฟเป็นแท่งเหล็กตัวนี้นะครับซึ่ง แท่งเหล็กตัวนี้ไปทำอะไรนะฮะมันเอามาเข้าเตาหลอมนะครับเอาให้ดูภาพจากเกาหลีนะครับพอดีว่า ของผมเองมัน ของผมมันยังไม่เวลห้าห้ามันต้องเวลห้าห้าก่อนใช้เตาหลอมนะครับเพื่อเอาไป craft นะครับ artifact ใหม่นะครับ นี่คำว่าใหม่ของเขาอะ <laughs> นะครับ เออนะครับอืม นะครับก็นี่แท่งเหล็กแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเอามา craft ก็คือมันจะเป็น craft มันจะเป็นการหลอมนะครับซึ่งในการเอาของมาหลอมเนี่ยมันจะใช้เป็นพวกของฟ้าของม่วงที่ตีบวกเลยขั้นปลอดภัยไปแล้วนะครับแล้วก็เหล็กนี่ก็สามารถเอามา หลอมได้นะครับซึ่งของแต่ละไอเทมแต่ละอย่างเนี่ยมันจะเพิ่มเลเวลในส่วนของเตาหลอมนะนะครับเออแล้วพอเลเวลเราได้เท่าที่เราทำได้แล้วเนี่ยแล้วเรากดหลอมเนี่ยมันจะสุ่มของในนี้ออกมาครับยิ่งเลเวลเยอะโอกาสออกของดีก็จะยิ่งเยอะเนาะหรือว่าโอกาสออก artifact ดีๆก็จะยิ่งเยอะนะครับประมาณนั้นนะฮะนี่ก็มาดูได้หน้าเพจนะครับผมนะครับตัว stat ก็แปะไว้ให้แล้วเนาะเพิกเฉย ลดความเสียหายนะครับเพิกเฉย ลดความเสียหายอะไรพวกนี้เนาะนะครับ artifact ตัวนี้อันนี้คือข้อมูลเกาหลีเนาะนะครับก็เข้า global อาจจะไม่ได้เป็นตามนี้ก็ได้อันนี้พามาให้ดูเฉยๆนะครับ อืม เนาะก็เมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ่ะตัว Dungeon Party นะครับถ้า Dungeon Party เป็นเศษเหล็กตัวนั้นนะครับผมก็คิดว่า Artifact ใหม่ น่าจะเป็นตัวแท่ง เอ่อ ต้องเรียกตามเนี่ยพี่ตามใจเขาเรียกปลัดขิก <laughs> นะครับก็เป็นตัวนั้นนะครับตัวแท่งสีม่วงนั้นนะครับแล้วก็ ต่อมานะครับจะเป็นอ่าเป็นตัว new new อะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะเขาบอกว่า เอ่ออันนี้อะไรอ่ะอ๋อหอคอยหอคอยซีซั่นใหม่นะครับโอเคก็วันนี้นะครับแนะนำว่าให้ลงก่อนอัปเดตเนาะนะครับไปแลกกันด้วยไปลงกันด้วยนะครับแล้วก็แต้มไปแลกให้หมดนะนะครับเพราะว่า เพราะว่ามันจะรีแต้มนะครับแล้วก็ใครที่ลงห้ารอบของสัปดาห์นี้ไปแล้วนะก่อนอัปเดตถ้าปกติแล้วรีซีซั่นมันจะรีรอบให้นะครับนะอันนี้ผมใช้หมดแล้วนะครับหลังอัปเดตคือมันรีแต้มเก่าไปนะครับ อยู่ไหนนะ นี่นะครับอืมเนาะก็ลงซ้ำอะไรให้เรียบร้อยนะครับปกติมันจะดีให้นะนะครับซีซั่นใหม่แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของ เขาปรับในส่วนของของรางวัลในการ กำจัดมอนนะครับอืมบางตัวนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าอะไรเนาะนะครับอืม ดูเกาหลีแล้วหาไม่เจอเหมือนกันนะครับโอเคนี่คือ patch note หลักนะครับต่อมาเข้ามาดูรายละเอียดกิจกรรมกันนะครับกิจกรรมแรกเลยนะครับกล่องสมบัติอาฟิอุสใช่ไหม กล่องสมบัติอาฟิอุสอ่ะโอเคก็เป็นสุ่มกล่องเหมือนเดิมนะครับใช้กุญแจนะครับกุญแจก็แจก รอบนี้จะมีกุญแจแบบเดียวนะครับกุญแจ อาณาจักร อะไรแวววาวนะครับแวววาวเนาะก็ทุกวันสามารถรับได้วันละหนึ่งอันนะครับแล้วก็สามารถเอาโมริออนหนึ่งร้อยเม็ดนะครับมาแลกกุญแจได้หนึ่งอัน เนาะต่อสัปดาห์แลกได้ห้าอันนะครับแล้วก็เอาโมริออนห้าร้อยอันนะครับมาแลกถุงสุ่มกุญแจได้นะครับซึ่ง rate ข้างในไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับก็ใช้ห้าร้อยเม็ดเลยทีเดียวใช้โมริออนอีกแล้วนะครับแล้วก็ ของที่มีในนั้นนะครับอ่ะจุดเด่นๆที่น่าสนใจก็จะเป็นนี้ครับกล่องอัญเชิญของอาณาจักรที่ศูนย์เอ่อซ่อมอะไรซ่อนอยู่นะครับซึ่งบอกชื่อมาอย่างนี้เราไม่รู้เลยครับว่าเป็นกล่องอะไรนะครับถ้าอย่างมากนะผมคิดว่าไม่น่าจะเกินม่วงถึงทองนะครับอืมตัวนี้นะนะครับก็ลองดูนะครับที่เหลือกุญแจก็สามารถซื้อได้ในช็อปนะครับเหมือนเดิมนะครับขายเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมเดี๋ยวดูรางวัลพรุ่งนี้นะครับโอเคแล้วก็ต่อมาครับกิจกรรม mission นะครับหรือว่าสำเร็จ quest เนาะก็อันนี้มันรวมทั้งเซิร์ฟ เก่าแล้วก็เซิร์ฟ Bootcamp เลยนะครับบาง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 กิจกรรมเนาะนะครับก็ต้องดูที่วงเล็บไว้อ่ะอันแรกครับกิจกรรมการจัดมอนเนาะอันนี้ก็ได้เป็นพวกต้นน้ำปัญญานะแห่งปัญญาเนาะนะครับก็ทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับอืม เพราะเราได้ต้นน้ำม่วงด้วยนะครับฟรีนะครับแล้วก็ต่อมากิจกรรมนะครับเป็นในส่วนของอัดฉีดพลังเวทสองร้อยครั้งอันนี้ทุกเซิร์ฟเวอร์รวม Bootcamp ด้วยนะครับเออแล้วก็ต่อมานะครับกิจกรรมอ่าอันนี้ทุกเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันนะครับสุ่มธาตุผสม ผสมธาตุนะก็ของรางวัลใหญ่เป็นม่วงถึงทองสองใบเหมือนเดิมนะครับอันนี้ทั้งเซิร์ฟเก่าแล้วก็ Bootcamp เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับอันนี้แค่แค่เซิร์ฟหลักนะครับ Bootcamp ไม่เกี่ยวนะครับก็คือผ่านหอคอยแปดสิบครั้งนะครับอ่าในระยะเวลากี่อาทิตย์ สองอาทิตย์นะครับก็ได้อะไรต้นกำเนิดแห่ง ภัยพิบัติขั้นสูงอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ <laughs> นะครับก็ผ่านหอคอยแปดสิบครั้งนะครับ เอ อืมใช่ใช่ของที่ทำ artifact ไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับโอเคแล้วก็ต่อมานะครับอ่ากิจกรรมธาตุนะครับอันนี้คือได้รับธาตุเนาะเฉพาะเซิร์ฟหลักนะเซิร์ฟหลักนะครับก็ ไม่ว่าจะสุ่มได้หรือผสมได้อันนี้จะรวมอยู่ในโควต้านี้หมดเลยนะครับเออผสมเอ่อรับ epic หกเออสิบอัน epic แปดอันนะครับได้อะไรเนี่ย เจิดจ้าหลอมรวมนะครับน่าจะเป็นม่วงถึงเออฟ้าถึงม่วงนะนะครับผมก็จำไม่ได้ชื่อชื่อมันนะครับแล้วก็ต่อมาแปรธาตุนะครับอันนี้เฉพาะเซิร์ฟหลักนะครับก็แปรธาตุหรือว่าสุ่มช่องธาตุใหม่นะครับอืมสุ่มช่องธาตุใหม่ตรงนี้ นะครับ กี่ครั้งอะนะครับสุ่มสีอะนะครับ ไม่ใช่สุ่มสีนะร้อยครั้งนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต่อมาดัดแปลง ดัดแปลงธาตุก็คือ re-op ธาตุใหม่นะครับ re-op เอ่อ re-op ในเม็ดธาตุใหม่นะครับยี่สิบสี่ครั้งนะครับก็อันนี้ไม่รวม bootcamp เนาะก็กิจกรรมเซิร์ฟหลักประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวสรุปให้ไปตอนท้ายนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นกิจกรรมเฉพาะ bootcamp เลยนะก็เช็คอินนะครับได้พวกม้วนตีบวกแล้วก็ม้วนออปดิเอหินออปดิตนะครับแล้วก็ต่อมานะครับอันนี้นะครับลองเสริมพลังอุปกรณ์ นะครับแล้วก็ลองเสริมพลัง artifact นะครับกิจกรรม artifact นะนะครับจำนวนทั้งหมด ถ้าทำ artifact ผมว่ามันน่าจะรวมไปหมดนะ artifact ห้าสิบครั้งนะครับอุปกรณ์ธรรมดา นะครับเจ็ดสิบครั้งนะครับ artifact ผมว่าน่าจะรวมอยู่ในเจ็ดสิบนี้นะครับผมก็ได้เป็นพวกม้วนตีบวกนะครับเอ่อหนังสือทักษะหายากอุ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับ ได้ได้ skill ฟ้าด้วยเนาะเดี๋ยวผมใครจะทำ skill ผมว่ารอดูพรุ่งนี้ก็ดีนะใครที่อยู่ bootcamp นะครับเออแล้วก็ต่อมานะครับผ่านหอคอยสามสิบครั้งนะครับลงหอคอยสามสิบครั้ง อืมก็ อันนี้เนาะได้ต้นกำเนิด อันนี้ไม่แน่ใจมันคืออะไรใครรู้ก็พิมพ์บอกได้นะครับแล้วก็ต่อมาตีบวก artifact นะนะครับอัญมณีแล้วก็ rune นะครับก็ อันนี้เป็นกิจกรรมตี artifact เฉพาะ bootcamp นะครับนี่ก็สองอย่างนะครับตอนนี้ bootcamp ซิลกับตาช่างราคาขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเสริมพลังตัวลูกแก้วสีขาวแล้วก็เครื่องรางคุ้มครองนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นตัวรับธาตุนะครับก็อันนี้แยกกิจกรรมมาจากของเซิร์ฟหลักเซิร์ฟหลักไม่มีนะครับก็อันนี้น่าจะง่ายกว่าเนาะนะครับรับธาตุหายากอุ้ยอันนี้แค่หายากก็ได้ของแล้ว <laughs> อันนี้ดีจริงครับเนาะก็ประมาณนี้ครับ bootcamp สรุปง่ายๆนะครับกิจกรรม mission เนี่ยหลักๆแล้วนะครับถ้าของเซิร์ฟหลักเนี่ยจะเป็นแค่ตัวกิจกรรมธาตุเนาะไม่ว่าผสมธาตุสุ่มธาตุนะครับแล้วก็อัดฉีดพลังเวทนะครับแล้วก็ในส่วนของ bootcamp เนี่ยจะมี กิจกรรมธาตุนะครับพลังเวทนะฮะแล้วก็ artifact เพิ่มเติมเข้ามานะครับอืมประมาณนั้นเนาะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็เหมือนกันก็คือไอตัวสุ่มกล่องกุญแจนะครับอืมอันนี้เหมือนกันทุกเซิร์ฟเนาะก็ประมาณนี้นะครับกิจกรรมรอบนี้นะครับทั้งเซิร์ฟหลักแล้วก็เซิร์ฟ Bootcamp ก็ใช้มูลออนเยอะพอสมควรนะครับอ่าแล้วก็ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมที่เมื่อกี้ให้ดูไปใน Facebook ก็ ต้องมาลุ้นอีกทีนึงนะครับอืม ว่ามาหรือเปล่าแต่ตอนนี้ราคาของม่วงก็ขึ้นไปบ้างแล้วนะครับขึ้นไปบ้างแล้ว นะฮะ ของม่วงตอนนี้นะครับก็ขึ้นไปหลัก สามพัน แล้ววันนี้นะครับก็ ระวังกันด้วยนะครับ ใช้วิจารณ์วิจารณญาณในการเล่นเกมนะครับประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่ง seed เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับอ่าเพื่อจะมีกำลังใจในการทำคลิปทำข้อมูลนะครับแล้วก็เล่นเกมนี้ต่อไปยาวๆด้วยกันนะครับโอเคงั้นวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ